ล่าสุดครับคุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยนะครับว่าหลังจากคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเดินทางกลับจากการไปเยือนราชอาณาจักรกัมพูชาอย่างเป็นทางการนะครับปรากฏว่านายกรัฐมนตรีนั้นก็รู้สึกมีไข้เพียงเล็กน้อยนะครับหลังจากนั้นก็เดินทางกลับบ้านนะครับก็พบว่าไข้นั้นสูงขึ้นก็เลยไปพบแพทย์เมื่อเวลาประมาณ 3 ทุ่มนะครับโดยแพทย์ก็ขอแอดมิดเพื่อเข้าพักรักษาตัวเพื่อตรวจร่างกายอย่างละเอียดนะครับทั้งนี้ครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ชี้แจงนะครับว่าสำหรับกำหนดการของนายกรัฐมนตรีในวันที่ 25 เมษายนนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลก็ต้องเลื่อนไปก่อนนะครับแต่ในส่วนอื่นๆครับนายกรัฐมนตรีก็ได้มอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีและเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ดำเนินการแทนนะครับก็เชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศก็เป็นห่วงและก็ขอให้นายกรัฐมนตรีหายป่วยไวๆนะครับ